หมู่บ้านปลายดง กลางวันเงียบเหมือนหมู่บ้านร้าง กลางคืนเงียบยิ่งกว่า เพราะไม่มีใครกล้าหายใจดัง ก่อนที่หมู่บ้านนี้จะกลายเป็นนรก มีคนตายอย่างสยดสยองหนึ่งศพ ชายคนนั้นชื่อทองดี คืนที่เขาตาย ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าราวกับฟ้าจะแตก ชาวบ้านเห็นเงาคนหลายคนเดินเข้ากระท่อมท้ายหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครพูด เพราะรู้ดีว่าทองดีมีเรื่องบาดหมางกับคนทั้งหมู่บ้าน รุ่งเช้า ประตูกระท่อมเปิดอ้า กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ทองดีนอนตายกลางพื้น คอหักร้อยแปดสิบองศา แขนขางอผิดรูป เล็บมือฉีกขาดเหมือนพยายามข่วนพื้นดิน ดวงตาถลน เลือดไหลออกจากเบ้า และที่น่ากลัวที่สุดคือ ปากเขายังอ้าค้าง เหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครรับผิด ศพถูกฝังเงียบๆข้างป่า เหมือนฝังขยะชิ้นหนึ่ง คืนนั้นเอง ผีเฮี้ยนก็ตื่น คืนแรก ผู้ใหญ่บ้านได้ยินเสียงเดินรอบบ้าน หนัก ช้า เหมือนคนคอหักลากตัวเองมา ครืด ครืด เสียงดังอยู่ใต้หน้าต่าง ก่อนจะมีเสียงกระซิบแหบต่ำ มึงจำกูได้ไหม ผู้ใหญ่บ้านไม่กล้าขยับ เหงื่อไหลทั้งตัว จนเสียงนั้นหัวเราะ <laughs> เช้าอีกวัน พบรอยเล็บข่วนรอบบ้าน และใต้หน้าต่างมีคราบเลือดสดๆ คืนต่อมา ผีเริ่มเอาคืน ชาวบ้านคนหนึ่งหายตัว เช้าพบศพอยู่